สวัสดีค่ะ ราศีเมษและลัคนาเมษคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับคุณประจำเดือนธันวาคมค่ะ การอ่านไพ่จะแบ่งเป็น2ช่วง ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ช่วงหลังสำหรับคนโสดนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบราศีแล้วก็ลัคนาราศีได้เลยค่ะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ราศีเมษคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน พลังงานตัวตนหลักของคุณก็คือ8ดาบค่ะ บางท่านนะคะ ช่วงนี้อาจจะอยากอยู่คนเดียวเงียบๆค่ะ ไม่อยากรับรู้ไม่อยากเห็นไม่อยากพูดคุยกับคนรักนะคะ บางท่านนะคะ ถ้าเราไม่บล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารกับคนรัก ก็อาจจะเป็นคนรักที่บล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารกับเราได้ด้วยค่ะ ก็ช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ ร่างกาย ระบบเลือด ระบบสายตาด้วยนะคะ เพราะมีโอกาสที่ป่วยแล้วจะป่วยหนักเลยค่ะ แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดกับผู้อื่นนะคะ คนรอบข้าง แม้กระทั่งกับความรักด้วยค่ะ หรือว่าคนรอบตัวเรานี่แหละค่ะ ที่อาจจะ นำความไม่พอใจหรือนำปัญหามาให้เจ้าชะตาได้ด้วยนะคะ อดีตที่ผ่านมาของความสัมพันธ์ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะมีอุปสรรคเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อุปสรรคในด้านของความไม่พร้อม การมีความแตกต่างกันในเรื่องของ อายุในเรื่องของ ตำแหน่งหน้าที่การงาน ในเรื่องของฐานะอะค่ะ หรือแม้กระทั่งการศึกษาด้วยนะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นรักต่างวัยรักทางไกลอาศัยอยู่ต่างประเทศ เป็นชาวต่างชาติ หรือไม่ก็อยู่ใกล้กันนะคะ ก็เหมือนไกลกัน เพราะว่าเราอาจจะไม่มีเวลาให้กันก็ได้นะคะ เหมือนมีบททดสอบบางอย่างเข้ามาใน ดวงของความสัมพันธ์ของเจ้าชะตาค่ะ ที่เราจะต้องต่อสู้ เราจะต้องฝ่าฟันอุปสรรค ไปให้ประสบความสำเร็จแล้วหลายๆอย่างมันจะเกิดความมั่นคงนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะทะเลาะกันขัดแย้งกันบ่อยครั้งอะค่ะ มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น แต่ว่า ทุกครั้งเราก็ให้โอกาสกันในการที่จะกลับมาแก้ไขและเริ่มต้นใหม่เสมอ ด้วยคำมั่นสัญญาหรือว่าการที่มีแพลนมีความฝันร่วมกันนะคะบางท่านก็เหมือนต่อสู้เพื่อที่จะเอาชนะใจของคนทั้งครอบครัวเลยหรือว่าต่อสู้เพื่อให้เกิดความมั่นคงมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะการสร้างหลักประกันให้กับความสัมพันธ์แล้วก็ให้กับลูกๆอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าตอนนี้เรากำลังต่อสู้ในเรื่องของการพยายาม ทำงานเก็บเงินเพื่อที่จะได้แบบ ขยับขยายเปลี่ยนแปลงการเดินทางมาพบมาเจอกันการสร้างบ้านด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะหรือบางท่านก็ พยายามที่จะพัฒนาตัวเองนะคะเพื่อสร้างความมั่นคงในเรื่องของแพลนในเรื่องของการแต่งงานนะคะแม่หมอรู้สึกว่า คำมั่นสัญญามันเป็นความฝันน่ะที่เรารู้สึกว่า เราตั้งตารอคอยอะค่ะ แล้วก็อยากให้มันชัดเจนและประสบความสำเร็จนะคะ ถึงแม้ว่าหลายๆครั้งอะค่ะก็รู้สึกท้อใจนะคะรู้สึกผิดหวัง รู้สึกไม่อยากรอค่ะบางครั้งก็อยากจะออกมาจากปัญหา แต่อีกครึ่งหนึ่งก็รู้สึกว่าอยากจะให้โอกาสเขาได้พิสูจน์ตัวเองอะค่ะ ตัวตนหลักของคนรักนะคะ Knight of Swords ค่ะ เขาเป็นคนที่ อาจจะหัวร้อนใจร้อนหน่อยนะคะช่วงนี้อาจจะขี้หึงด้วยอะค่ะ คิดเร็วทำเร็ว ไม่ได้กลัวอุปสรรคความลำบากใดๆเลยอะค่ะเป็นคนที่รักใครรักจริงด้วยแต่ข้อเสียก็นี่แหละค่ะก็คือเป็นคนที่ใจร้อนนะคะ อดีตที่ผ่านมาของความสัมพันธ์นะคะ เรามีเรื่องของการเคลียร์การตกลงกันนะคะที่จะกลับมาแล้วก็เริ่มต้นใหม่อะค่ะ แต่ดูเหมือนกับความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นน่ะนะคะ แม่หมอรู้สึกว่า หลายๆอย่างยังคงเดิมอะค่ะ จนทำให้คุณน่าจะเริ่มกลับมารักตัวเองแล้วก็รู้สึกว่า อยากที่จะตัดสินใจในการ move on ไปจากความสัมพันธ์นี้ คืออยากจบแล้วอะค่ะเพราะรู้สึกถึงความไม่มั่นคงไม่แน่นอน กับปัญหาเดิมๆด้วยอะนะคะ เหมือนเป็นการยุติความสัมพันธ์หรือคำมั่นสัญญาที่เรารู้สึกว่ามันจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายในการเริ่มต้นใหม่อะค่ะ ในเดือนธันวาคมนะคะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษจะเป็นไงบ้างคะ The Death ค่ะ Hermit 7เหรียญ Lover 4ดาบ แล้วก็ Wheel of Fortune ความสัมพันธ์กำลังอยู่ใน สถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงที่เราไม่สามารถควบคุมได้ค่ะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับ อดีตที่ผ่านมาของความสัมพันธ์นะคะ ว่าเราอะค่ะก่อร่างสร้างตัวมั่นคงแค่ไหน เพราะ Wheel of Fortune จริงๆแล้วหมายถึงข่าวดีความโชคดีนะคะ ซึ่งถ้าเป็นความสัมพันธ์เนี่ยมันมีโอกาสทั้งการได้รับโอกาสและการให้โอกาสตัวเองด้วยค่ะ เหมือนการหลุดพ้นจากอะไรในแบบเดิมๆอะนะคะ ก็ปัญหาต่างๆแม่มองว่ามันจะมีเรื่องของการ พูดคุยการเคลียร์การตกลงกันนะคะ เพื่อหาทางออกที่มันดีที่สุดนะคะสำหรับการเริ่มต้นใหม่อะนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาของการเคลียร์ปัญหาการสะสาง เพื่อ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีและมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมอะค่ะ ข้อความจากคนรักนะคะ เขา คิดว่าเขาทำดีที่สุดแล้วนะคะ แต่อาจจะไม่ดีพอสำหรับคุณนะคะ เขารู้สึกเสียใจ แต่เขาเข้าใจค่ะ เขาคงทำได้ไม่ดีพอ ก็คือทำได้แค่นี้ค่ะ แต่เขาก็รักคุณมากนะคะ บทสรุปของความสัมพันธ์ค่ะ ในเดือนธันวาคมนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาของการถอยห่างกันสักพักอะค่ะ เพื่อรอดูสถานการณ์ของความสัมพันธ์ ทั้งคุณและคนรักอะค่ะ เราก็อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีกว่าเดิมอะค่ะ แล้วก็อยากให้ปัญหาต่างๆมันเคลียร์มันคลี่คลาย อยากจะสร้างความมั่นคงอะค่ะให้กับชีวิต แล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ ในปักเนี้ยค่ะ ถ้ามีอุปสรรคมีปัญหา ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะที่เข้ามา ช่วยเหลือนะคะ ให้คำแนะนำอะค่ะ ความรักมาถึงจุดอิ่มตัวที่เราจะต้องรีบจัดการเปลี่ยนแปลงแก้ไข จะมีการตัดสินใจร่วมกันนะคะ เพื่อเป็นทางออกที่มันดีที่สุดสำหรับความสัมพันธ์นี้นะคะ ช่วงนี้แม่หมออยากจะเตือน ชาวราศีเมษลัคนาเมษคนที่มีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คือถ้าเรามีคู่อยู่แล้วอะช่วงนี้อาจจะมีคนเก่าๆติดต่อกลับมา หรือว่ามีเพื่อนเก่าอย่างเงี้ยค่ะที่ เราพอจะไว้ใจได้ แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากปรึกษาเขามีอะไรเราไปพูดกับเขาอะค่ะ เพราะเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจดีอะค่ะ เป็นคนที่อบอุ่นใจดี มีเหตุผลรับฟังคุยกันแล้วเข้าอกเข้าใจดีกว่าคนที่อยู่ข้างๆนะคะ คือแม่หมออยากจะให้เราอะค่ะ คือ เหมือน ตัดคนนี้ออกไปก่อนนะคะ เรามาเคลียร์ใจของตัวเองค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีสติแล้วก็ใช้เหตุผลในการพูดคุยสื่อสารกับคนรักอะค่ะ กับคนในครอบครัวของเราจริงๆอะ นอกจากคนข้างนอกแล้วเนี่ยค่ะ คือตัดคนนั้นออกไปก่อน แล้วก็อยากจะให้แบบมาโฟกัส มาเคลียร์ปัญหาต่างๆเนี่ยค่ะ ที่ค้างค้างในใจของเจ้าชะตา แล้วก็มาเคลียร์ความสัมพันธ์ของคุณกับความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจครั้งนี้สำคัญต่อความสัมพันธ์นี้มากๆ เพราะตัดสินใจครั้งเดียวมันจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ไปตลอดกาลเลยอะค่ะ สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นะคะ จะมีการจบลง และเริ่มต้นใหม่ค่ะ เป็นช่วงเวลาของการเยียวยาหัวใจตัวเองแล้วก็ความสัมพันธ์นี้ด้วย ก็ทะเลาะกันบ้างขัดแย้งกันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วเราก็จะสามารถแก้ไขปัญหายุติปัญหานี้ได้ แล้วก็จะมีการเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมอะนะคะ หลายๆอย่างก็จะพบกับคำตอบทางออก แล้วก็ มีความมั่นคงที่ดีกว่าเดิมอะค่ะ เป็นแสงสว่างอะนะคะ The Sun ก็คือแม่หมอรู้สึกว่าเราจะกลับมามีความสุข แล้วก็มีความหวังมีพลังใจอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ พอทุกอย่างมันเริ่มชัดเจนนั่นเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคนโสดราศีเมษลัคนาเมษในเดือนธันวาคมนี้แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างมาอัปเดตกันค่ะ พลังงานตัวตนหลักของคนโสดช่วงนี้ค่ะน่าจะแบบ แต่งกับงานนะคะหรือไม่ก็ต้องมีเรื่องที่คุณจะต้องแบบคิดต้องจัดการอย่างเงี้ยค่ะต้องดูแลเอาใจใส่อะนะคะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวสักเท่าไหร่ แต่ถ้าถามถึงความสัมพันธ์แล้วก็คุณพร้อมแล้วค่ะที่จะมีครอบครัว พร้อมแล้วที่จะมีคู่รักคู่ชีวิตค่ะ บางท่านเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายค่ะเป็นคนที่รักษาระเบียบ คือช่วงนี้รอบตัวคุณอาจจะมีความแบบไม่มีความสามัคคีกันมีความยุ่งเหยิงและวุ่นวายแต่คุณต้องเป็นคนที่ไปจัดการและแก้ไขปัญหาตรงนั้นคุณต้องเข้มแข็งท่ามกลางอุปสรรคต่างๆอะค่ะ อุปสรรคของคนอื่นๆนะคะ ในด้านของความสัมพันธ์นะคะแทบจะไม่มีเวลาในเรื่องของความรักเลย และคนที่เข้ามาเนี่ยค่ะอาจจะไม่ได้ชัดเจนอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ คนโสดอะค่ะ มีคนรักก็มักจะผิดหวังนะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่รักใครรักจริงด้วยไม่ชอบเป็นสองรองจากใครค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเจอกับความสัมพันธ์ที่ ปิดบังไม่ชัดเจน ทำตัวลับๆล่อๆหรือว่าจะต้องเป็นสองรองจากใครเนี่ยค่ะต้องหลบๆซ่อนๆไม่สามารถเปิดเผยได้แม่หมอรู้สึกว่าคุณเลือกที่จะจบดีกว่าที่จะคลาคาซังแบบนี้ค่ะ ในเดือนธันวาคมแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษจะเป็นไงบ้างคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม อดีตที่เป็นบทเรียนนะคะแล้วก็ นอกจาก มีอดีตที่ผิดพลาดไปแล้วเนี่ย คุณก็ยังเป็นที่ปรึกษาให้กับคนรอบข้างด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ มีทั้งประสบการณ์แล้วก็ทฤษฎีเยอะ กลายเป็นสติอะค่ะสติถ้ามากเกินไปมันกลายเป็นความเหมือนย้ำคิดย้ำทำอะคือรู้เยอะก็ระแวงเยอะอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วคุณก็อยากที่จะมีคู่รักคู่ชีวิตอะนะคะ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่อะค่ะ อยากจริงจังกับชีวิต แต่ก็ยังไม่มั่นใจในตัวเองอะค่ะ รู้สึกกล้าๆกลัวๆกลัวจะผิดพลาดผิดหวังอีก หรือว่ากลัวจะเป็นเหมือนคนนั้นเป็นเหมือนคนนี้อย่างเงี้ยค่ะ เจ้าชะตาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ อบอุ่นใจดี มีคนเข้าหาด้วย ในปักนี้ค่ะ จะมีคนที่เข้ามาแสดงออกอย่างชัดเจนเลยว่าเขาชอบคุณ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ เป็นเพื่อนเป็นผู้ร่วมงานหรือจากการแนะนำอะค่ะ จากงานสังคมได้ด้วย คือถ้าอายุมากกว่าก็มากกว่าไปเลย น้อยกว่าก็น้อยกว่าไปเลย หรือว่าคนคนเนี้ยเขาอาจจะหน้าเด็กก็ได้ค่ะ หรือว่าเขาอาจจะมีความแบบร่าเริงสดใสเหมือนเด็กอะค่ะ มีความแตกต่างกันมากๆนะคะ แรกๆคุณอาจจะยังไม่ชอบเขา แต่คนคนนี้ค่ะ สามารถที่จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงและเอาชนะใจคุณได้อะค่ะ จุดเริ่มต้นของความรักของชาวราศีเมษลัคนาเมษคนโสดนะคะ ถ้าในปักนี้ค่ะ ถ้าเกิดขึ้นนะคะ ก็จะเหมือนคล้ายๆกับแรกๆจะไม่ชอบค่ะ แต่ค่อยๆเปลี่ยนใจคุณไปทีละนิดทีละนิดอย่างเงี้ยนะคะ หรือเพื่อนนะคะ อาจจะเปิดเผยตัวตนของตัวเองความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ ว่าเขาอะค่ะชอบคุณ แล้วก็อยากที่จะเรียนรู้พัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณแบบช้าๆค่ะ อยากให้คุณเปิดใจอย่างเงี้ยนะคะ และก็ พ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ อาจจะเข้ามาแบบชอบคุณแบบเปิดเผยแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ก็ในปากเนี้ยค่ะ ค่อนข้างจะมีเสน่ห์ มีคนอยากพูดอยากคุยอยากพบอยากเจอคุณนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วเขาสบายใจอะค่ะ คนโสดมีโอกาสที่จะเจอคนที่ใช่ค่ะ มีตัวเลือก แล้วมีโอกาสที่จะสมหวังนะคะ มาจากการแนะนำค่ะ หรือเพื่อนที่พัฒนามากกว่าเพื่อน หรือคนที่เขาเข้ามาแบบ เปิดเผยตัวเองแบบชัดเจนเลยว่าเขาอะค่ะชอบคุณมากอย่างเงี้ยค่ะ แรกๆคุณอาจจะคุยไปงั้นๆ คุยแบบตามมารยาทเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้ชอบเขาอะนะคะ จุดเริ่มต้น แต่สุดท้ายอะค่ะ คนคนนี้จะสามารถ ค่อยๆเปลี่ยนแปลงใจของคุณ แล้วก็เอาชนะใจคุณได้ค่ะ แต่ให้ระมัดระวังนะคะ ความสัมพันธ์ของคนที่เขาแบบ มีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วเขาเหงาอะค่ะ เขาอยากคุยกับคุณนะคะ บทสรุปค่ะ ในปักนี้จะมีคนเข้ามาที่ทำให้เจ้าชะตารู้สึก กังวลใจอะค่ะ เข้ามาเปลี่ยนใจของคุณได้นะคะ ก็คือมีบทบาทใน ความรู้สึกของคุณนะคะ เขาจะพยายามเข้ามาแบบชัดเจนเลย ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลนะคะ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ จุดเริ่มต้นก็อาจจะรู้สึกเหมือน เข้ากันไม่ได้ รู้สึกไม่ค่อยจะชอบเขา รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันห่างไกลเกินไป แต่สุดท้ายแล้วค่ะ คนคนนี้จะสามารถเปลี่ยนใจของคุณแบบประหลาดใจเลยนะคะ แล้วก็ จะสามารถเอาชนะใจคุณได้ในที่สุดอะค่ะ หรือบางท่านผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนๆก็อาจจะแนะนำคนดีๆให้ แต่คนคนนี้ก็แบบเขาเป็นคนที่มั่นหน้ามั่นใจมากๆ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอแนะนำปุ๊บเขาก็แบบ คือแสดงตัวตนแบบชัดเจนเลยอย่างเงี้ยค่ะ คนโสดมีเสน่ห์นะคะ มีคนพร้อมที่จะหยิบยื่นความรักมาให้อะค่ะ ก็ในปักนี้ไม่ว่าคุณจะเลือกเขาหรือไม่เลือกเขาแต่อย่างน้อยค่ะ คุณก็จะเริ่มรู้สึกเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง แล้วก็รู้สึกงงๆกับตัวเองว่า เอ๊ะ คิดยังไงกับเขากันแน่อย่างเงี้ยค่ะ วันที่มีเขามาป่วน ในหัวใจของคุณคุณอาจจะรู้สึกว่ารำคาญแต่วันหนึ่งที่เขาหายไปเขาไม่คุยกับคุณเหมือนเดิมคุณจะรู้สึกว่าเขาหายไปไหนนี่ฉันตกหลุมรักเขาแล้วเหรอฉันรู้สึกดีเขาแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะเริ่มตั้งคำถามมันเป็นช่วงเวลาที่ดีของการเป็นจุดเริ่มต้นนะคะของการเริ่มต้นใหม่สำหรับคนโสดนะคะก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แบบช้าๆแล้วก็มีโอกาสที่จะสมหวังในความรักนี้ด้วยค่ะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษคนโสดด้วยนะคะฝากติดตามด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ